พักกินข้าวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดก็ได้ที่เข้ามาเบิง คุณแม่บ่มีอีหยัง ก็ลงไปอยู่ซุมื้อ มีผู้เบิงบ่มีผู้เบิงก็ลงไปอยู่ซุมื้อจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาอีกแล้วเสียงแจ๋วแจ๋วคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ มากินข้าว11 โมงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ได้หยังกินเนาะได้หยังกินเนาะเพิ่นนี่
กะเพราหมูกรอบ
โอ้ยกะเพราหมูกรอบ
เป๊ะสิ
พุ่นน่ะแป๊บซี่พุ่นน่ะโอ้ยน่ะเศรษฐีหน้าใหม่ก็ได้สู พุ่นน่ะรถป้ายแดงเห็นบ่นั่น921นั่น อีหลาคำแพง อีหลาคำแพงเอาฝรั่งนั่นล่ะลูก มื้อวานนี่ฝรั่งคุณแม่เอาใส่ในกระเป๋าไว้ลืมกินมื้อเช้านี่สิเอากระเป๋ามาเฮ็ดงานเอาแม่นอีหยังอยู่ในนี่ อ้าว คนสวยร้านส้มตำคนสวยไปใส่นี่ เอาผัดผักกับไข่ดาวหนึ่งฟองเด้อ
ขายของให้เขาด้วยสิวันนี้มีอะไรบ้างไปขายของ
พูดนะมีผู้กำกับบทพร้อมว่าขายของให้เขาแม่เขามีหยังขายแนวสั่นพี่น้องร้านมะลิจันทร์มื้อนี้ก็มีทอดมันค่ะพี่น้องมีหมู เอาส้มตำให้แน่เด้อแม่ค้าคนสวย
จ้าจ้า
คุณแม่สิผอมหรือคุณแม่สิอ้วนล่ะฮะ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องส้มตำก็มาแล้วค่ะ ส้มตำก็มาแล้วมีไข่ดาวมีผัดผักค่ะพี่น้องค่ะ เอาเมนูห่อนให้คุณแม่เด้อดีดีคอฟฟี่ ชาไทยฮอนบ่หวานสันดอกจังแมนเนาะสู เอาคุณแม่คือฮอนคักแท้มือนี่ ฮอนหลายแต่คุณแม่นี่แม่เป็นน้ำสูตรที่คุณแม่ใส่บ่เหรอ เป็นน้ำเสือผ้าที่คุณแม่ใส่มานี่บอกมันคือฮ้อนคักแท้ ซื้อข้าวเมาไปก็ลืมว่าเจ้าของมีข้าวเมามื้อนั้นเอาไปแจกผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นกินผู้นี้กิน ข้าวบ่กินแต่ว่าอาหารเต็มโตจักผลลำหมากลากไม้จักอีหยังเป็นอีหยังยกเว้นข้าวมันสิผอมจังไดพี่น้อง
หยังก็เป็นหยัง
เต็มโตอึ่งเงือง ใส่ละสู้เห็นอยู่วังหัน10 บาทเอาละ เทื่อหน้าขันยางมาบ่ทันก็สิให้พี่ร้อนพุ่นแล้วเอาไปให้ ไข่ลวกนี่มื้อละ2 หน่วยมันมาบ่ทันบ่ได้มาเอา อันย่างอยู่หันมันก็บ่ตัดแม่นบ่
ไม่ตาย
เออไข่อยู่พฤศจิกานี่เขาอีก1,500บ่เอออันเก่าก็บ่ได้ ปวดหัวพี่น้อง เออปวดหัวย้อนหยังเนาะ สิบ่ได้กินพาราบ่พี่น้องค่ะ มัน เพราะว่าอันนี้สำคัญถ้าเสิร์ชชื่อคนนี้ไม่เจอนี่สำคัญเลยแจ้งบริษัท
ถ้างั้นเขาทำหน้านำซะเนาะ
เออ
แยกกันตรงนี้ดีแล้ว
นำอันเก่านั่นพิมพ์ Punchaliga Intanam น่ะมันเจอบัดนี้เพราะอันใหม่นี่ต้องใส่คำว่า MS จุดมันจังเจอเนาะ บ่อนหยังดอก คล้ายๆว่ามันสิมีการเปรียบเทียบอันเก่ากับอันใหม่อ่ะเนาะ กลับแล้วเหรอ เป็นกำลังใจให้นะวันที่1 พฤศจิกาเอาใหม่1 พฤศจิกาเอาใหม่เศรษฐีหน้าใหม่หัวใจไม่เคยท้อ
ใช่ใช่ใช่ฉันก็คิดว่าอะไร
มันจะได้เกิดการเปรียบเทียบว่าอันเก่าอ่ะ search เจออันใหม่ search ไม่เจอเข้าใจไหม bye bye เหมือนฝนจะตกแล้วเนาะ สวัสดีครับ